บัดนี้เป็นครั้งที่ แปดสิบสี่ ตรงกับวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้า ณภาพันธ์ เกษรา ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมะเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนุนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวาภควโต สันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภะละวา ปุริโสสัมมันชิตังวา พาหังปสาเรยะปสาริตังวา พาหังปัสสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปปุระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตา เอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิง เทวกายาสมาคตา อาคาตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุ สารถีวาเนตานิคเหตวา อินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิ คีลังเช อภาสิเชตวาคีลังเชตวาปะลีคังอินทขีลัง โอหัจจมะเมชาเตจะรันติสุตาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสสันติ อปายาภูมิงปหายามานุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยถาปิมยหังเอตาระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยถาปิมยหังเอตระหิ อาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิ ตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโรกะมนุกัสสามิ ยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพรัง ปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสัลลีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมนัสสาสุทาวิปสันนมนาวิลาภโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิละวัฏเว ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปตุระหุยานัง อมนุสานาทัสนัง อเปเกสตะมัทธขุง สหัสสังสหัตถสัตตริง สตังเอเก สหัสสานัง อมนุสานะมัทธสุง อเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสัพพาพุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายาววะขิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิ คิราหิอนุปุพโส สัตตาสหัสสาวยักขาภุมมา กาปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสาหัสสาไหมาวตายขานานาตวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายขานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายขานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายขานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังพโยนังสตะสหัสสังยักขานังอัปปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจาทิสังราชาทตารัตโถปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโว อินทนามามหัตพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโว อินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโว อินทนามา มหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตารัตโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทัลลามานาอาทังสุวเนกาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสห จันทโนกามาเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตะลิ จิตตาเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโข เจวะ ติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัจฉกา กัมมะกัมพาลสตราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทาตารัฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคาสามิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหารันติ ทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนามัชฌปัตตา จิตราสุปันนาอิติเตสนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมามากาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปาวหายันตา นาคาสุปันนาสรณามกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสาวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสา เวปาจิตติสุจิติจะปหาราโทนะมุจีสห สัตตัญจะภลิปุตตานัง สัพเพเวโรจนามกาสันนาหิตวาภลิงเสนัง ราหุพัทธมุปาคะมุง สมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสามิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานะตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมา จันทัสสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยัตสุปานิสาเทวา สุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวาลาหกา วสุนังวาสโวเสโถสโกปาคัสบุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาริวะ อริ t กาจะโยโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเรยรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามานุสามานุสุตตมา คิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อัฏฐาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสามิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหาราคชามิสกาจายสัสสิโน ฐานะยังอาคาปชุนโนโอโยทิสาอภิวัสติ ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจายสัสสิโน สัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรานิมมิตา ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสพเพนานาตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสถิสาสหะ ปวุฒชาติมัคขีลัง โอคาตินนามานาสวัง ทักเขโมคะตารังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรามัตโตจะ ปุตตาอิติ อิทธิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนัง สหัสสะพรหมโรกานัง มหาพรหมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสธาอิสราอาคูปัจเจกะวะสวัตติโน เตสัญจะมัจฉโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเก มาราเสนาอภิกามิปัสสะกันนหัสสะมันทิยัง เอถะคันนหัตถะพันธถะราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุนจิตถะโกจินัง อิติตัตถะมหาเสโน กันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตลามาจะ สรังกตวานะเพระวัง ยถาปาวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโก ตุตถาโสปุตปัจจุทาวัตติ สังกุโทอัสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมา ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนัง วีตาราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยประกรณ์ นะโมพุทธเตชะสารตนตยะธัมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวา นารายะปรเมสุรา สิทธิพรหมาจะอินทา จะจะตุโลกาคัมภีรักขกา สมุทธาภูตุง คังคาจะสะพรหมชัยปสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุทัติอุทัทีนาทินาทีชยชยคคนละคนละนิสัยนิไรสายเสนะเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีระโสมพีนาเคนทะนาคีปีศาจภูตกาลีชยชยทุนนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุธาธานะมุขชาชยชยวรุณมุขสาตราชยชยจัมปาทินาคากุลคันถกชยชยคัจฉคนนาตุรงสุการะผู้ชงสีหพยัคฆทีปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณะสุทธิมนารดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชยาชยชยธรณีสารตินสทาชยชยมังกรารัญญาภวเคชยชยวรุณยเขชยชยรักขเสสุระพุชเตชา ชยชยพรหมเมนทคณาชยชยราชาธิราชชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชย มเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพรหมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิอินโทจะเวนัตเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทตารัตโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมะชยมังคลังชโยปิพุทธสะสริมโตอายังมารัสจะปาปีมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาพรหมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสริมโตอายังมารัสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสริมโตอายังมารัสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสริมโตอายังมารัสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสริมโตอายังมารัสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสาสริมโตอายังมารัสสจะปาปิมาโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสพรหมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตะปัลลังเกสีเสปถาวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอคปปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปภาตัง สุหุติตังสุขโน สุโมโตจาสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิ กัตตวานาลพันตเถปทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทะสหสเพหิยาติภิ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตา ทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา ราคันตุสัพพสัตตานังราคันตุชินาสาสนัง ยากาจิปัฒนาเตสังสัพเปปุเรนตุมโนรถา ยุตตากาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกา โรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอยังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหรติเชตวเน อนากปิณฑิกัสสะอาราเมตัตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภคะภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเตเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติ วิวรติวิภัชติอุตานีกโรติ สพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิคติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติ วิวรติวิภัชติ อุตานีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิคติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติ วิวรติวิภัชติอุตานีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทามโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อาตีตังนานวาคะเมยยนะปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปะหินันตังอปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรัง อสังกุปังตังวิทามนุพรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นาหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรโตติสันโตอาจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าของเราว่า ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมายามริตตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะสัมปะ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปะทวิง ซึ่งแผ่นดิน กริงครังอีวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจามริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเทวหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังธัมกัมมังสัพเพหิภเตหิปัตกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามาตินังสามิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควา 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 ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทาวิหารมันทะเล เถราจะมัจจานาวกาจะภิกขโว สารามิกาทานาปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานาภูตาสุกิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอสโวปปาติกา เนยานิกังธัมมวรังปฏิจจเต สเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสามัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเต ปสันนาโหนตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเน สมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมธานิง มาตาปิตาอาจอัตราชังนิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทตันตุทตันตุสัทธายาสีสังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันยัญจะ ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพันธามิสัพพโส Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เป็น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ